เอาแบบทัวร์ลงหรือไม่ทัวร์ลง
เอาแบบตามที่เราคิด
เอาแบบพูดมาแล้ว
แบบเติมเต็มคำว่าเพื่อน
เออ
คือตอนนี้เอาบางๆดีกว่าเรากำลังมีลูกเนาะ
อ่า
เอาเพลงนี้แล้วกันขอบคุณที่รักกัน
เออเป๊ะ
แล้วก็บรรยากาศนะครับของ Only Monday นะครับคือผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ work มากๆแล้วก็อยากจะฝากกิจกรรมช่วงปลายปีนะครับก็คือช้าง Music Connection นะครับเขามีกิจกรรมเนี่ยช่วงปลายปีนะครับงานเนี่ยเขามีมากกว่า 1,000 งานนะครับถ้าอยากรู้กิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยดูได้ที่นะครับ Facebook TikTok นะครับช้าง World ครับนี
รู้สึกไงเมื่อกี้หลายคนบอกว่าเดี๋ยวเพลงขอบคุณที่รักกันมาเขาอยากให้แจ็คถ่ายนิกกี้คู่กับเพื่อนของนิกกี้
่ ระวังระวังนะระวังนะ
เพื่อนคนนั้นนะเพื่อนคนนั้นน่ะยังไงเขาบอกไงเมื่อกี้เขาพูด
เหรอ อะไรนะครับ อ๋อรีซอร์ใช่ไหมฮะ อ๋อ
เพื่อนหญิง
เพื่อนหญิงเหรอครับ
หญิง
เออ
อ๋อ ผมว่าเราก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ ตอบยังไงดีวะ ก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ รวมถึงคือผมว่าทุกคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันได้ ก็ประมาณนั้นดีกว่าครับ
เอาจอยๆกัน
จอยๆกันจอยประคอง
เอาเหรอ ประคองอ่ะเมื่อกี้บอกว่านิกกี้บอกว่าคุยกับแจ็คว่าอยากลงไป
ครับ เตรียมแล้วครับก็จริงๆคือเรามีการเตรียมตัวนะครับก็คือ ที่วัดพระรามเก้านะครับเขามีก็คือ คอนเซ็ปต์ก็คือเปลี่ยนจากสังฆทานเนี่ยให้เป็น ของที่เราจะไปถวายเนี่ยนะครับก็คือเป็นของให้กับ ผู้ ประสบภัยเนี่ยทางภาคใต้นะครับก็คือผมก็เลยรู้สึกว่าโครงการดีๆแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะซื้อของนะครับผมเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นสื่อเลยแล้วกันอยากบอกพี่ๆนักข่าวก็คือใครเนี่ยที่ไปเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าใจทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยอยากไปช่วยกันหมดแหละ แต่เราเนี่ยรอในช่วงที่น้ำแห้งหรือเราส่งใจไปหรือส่งของเนี่ยถ้าส่งของเนี่ยถ้ามีอาหารที่มีฮาลาลเนี่ยจะดีมากๆใช่เพราะว่าเราเนี่ยเอาอาหารเนี่ยก็เตรียมแล้วเป็นพวกแบบฉีกแล้วทานได้เลยซึ่งจะเตรียมไว้แล้วก็พวก ผมก็จะพรุ่งนี้ก็จะมีซื้อน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างไปด้วย แล้วก็รวมถึงเนี่ยเราจะไปที่ ฐานทัพอากาศนะครับที่ดอนเมืองคือไปให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจัดการดีกว่าเพราะเขาจะมีระบบมากกว่าก็เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วทั้งของแห้งนะครับของคาวที่พร้อมฉีกทานได้เลยผมเชื่อว่าพี่น้องภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยที่ประสบภัยนะครับเราต้องช่วยกันทุกจังหวัดที่ประสบภัยแล้วเราก็ทำเท่าที่เราทำได้เพราะอย่างล่าสุดตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่นนะเนาะที่เพิ่งกลับมา คุณทรายมาดามฟินก็ให้ผมจัดการเรื่องเรือก็จัดการกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยก็ได้มีการซื้อเรือที่มันสามารถขนคนได้ปริมาณเยอะนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่รู้สึกจะปลอดภัยสามารถปรับให้เบาได้แรงได้เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่า พี่ๆชาวบ้านแต่ละคนเขาต้องการแบบ มันเรื่องอันตรายกระจกอะไรเงี้ยผมก็ดูข่าวนะผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต้องรักกันมากๆแล้วก็ฟังแล้วหรือดูคลิปแล้วมันดูหดหู่จริงครับก็อยากให้กำลังใจกันรักกันไว้ก่อนตอนนี้นะครับ
เราเป็นห่วงในส่วนไหนมากที่สุดคะ
ผมเป็นห่วงในเรื่องของมีคนเนี่ยทักเข้ามาหาผมเยอะมากในเรื่องของพ่อแม่ติดอยู่หลายวันแล้วแล้วป่วยอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ได้มีการแบบส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับทางผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นั่นว่า location นี้ชื่อนี้เบอร์โทรนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทางนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาแล้วว่าเขาจะจัดการยังไงช่วยเหลือให้ทุกครัวเรือนที่เขาปลอดภัยผมเชื่อว่าทุกคนแล้วก็รวมถึงน้องหมาน้องแมวด้วยเราก็ต้องซื้ออาหารนะครับไปให้น้องหมาน้องแมวเพื่อหลังจากพอน้ำแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ดูแลเขาทั้งหมดนะครับ
ดีใจแค่ไหนคะที่ประชาชน support กันดีขนาดนี้
โอ้ผมดีใจมากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าทั้งตัวผมและภรรยาที่เห็นข่าวเนี่ยก็ พร้อม support แล้วก็ช่วยเหลือเพราะว่า แม่ยายผมอะแม่ยายก็คือแม่ภรรยาเขาก็เป็นคนใต้ด้วยคนชุมพรอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงแล้วก็เราช่วยอะไรได้เราก็เต็มที่ครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันหรืออย่าเพิ่งทำอะไรที่มันแบบไอ้นี่เลยอะไรช่วยได้ทำไปก่อน
แต่ว่าไม่มีผู้ประสบภัยที่เป็นญาติกลุ่มผู้ประสบภัย
มีผลกระทบอะไรไหมคะ
มีฝั่งคนสนิทนะคะเยอะมากเป็นแบบญาติทีมงานญาติแบบ ผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่าแจ็คช่วยพี่หน่อยแจ็คช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ย ผมก็แบบ ประสานไปครับโดยการ เบอร์โทรรายชื่อ location อะไรเงี้ยเพราะบางคนติดแบบ 5-6 วันอย่างเงี้ยยังไม่ได้ออกใช่แล้วก็ยิ่งอ่านข่าวแล้วก็แบบ โอ้ยเดี๋ยวจะมีพายุลูกใหญ่มาอีกอะเนาะเราไม่รู้อะตามข่าวที่เขาเขียนอะเพราะเดี๋ยวนี้ก็อยากให้แบบดูแล้วก็เตรียมตัวกันดีๆอะไรเงี้ยครับ
เป็นกำลังใจ
ใช่ครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้พี่น้องชาวภาคใต้ทุกคนนะครับผมผ่านวิกฤตตรงนี้ไปนะครับผมเชื่อว่าใครที่ดูอยู่หรือ ดูข่าวตรงนี้แล้วอ่ะให้รักกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งด่ากันอย่าเพิ่งอะไรเงี้ยเพื่อ ให้เราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วผมเชื่อว่าหลังจากน้ำแห้งเนี่ยทุกคนเนี่ยคนไทยก็จะมาช่วยพี่น้องชาวภาคใต้โดยที่มาด้วยความจริงใจและความตั้งใจจริงอะไรเงี้ยครับ